ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช้านี้ทานอะไรดีคะ เช้านี้ที่ บุรีรัมย์ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เนี่ยค่ะ รอกาแฟ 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 บรรยากาศเช้านี้ ออกจากรีสอร์ทแล้วก็ เข้าเมืองบุรีรัมย์ค่ะ นกเงือกน้อย เนี่ยค่ะ ปลาตัวใหญ่ เนี่ยค่ะ ปลาอะไรอะเนี่ย เหมือนตัวใหญ่มากอะ ปลาอะไรอะ ปลาคาร์ฟ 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 น้ำเขาใสมากค่ะ มันจะมีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่แล้วก็ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่แล้วก็ไอ้นี่ มุมบรรยากาศ ที่บุรีรัมย์เช้านี้ ทักทายนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงจักรมากเลย แล้วจะต่อเดินทางต่อไปที่ขอนแก่นค่ะ อ๋อ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ย ปลาแรด โอ้ย คุณเห็นไหมคะเนี่ย อยากให้คุณเห็นจังเลย ปลาอะไรอ่ะ ปลาใหญ่มาก นะคะ ปึ๊บ ปลาอะไรเอ่ย เนี่ย ใหญ่มาก เมื่อกี้เห็นปลาอะไรนะ โอ้ นี่ไง นี่ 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 ดำขมิ้มเลย ปลาอะไรนะ ปลาช่อนมังกรหรืออะไรอ่ะ เนี่ยคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะ โอ้โห เนี่ยใหญ่มาก โอ้ย เนี่ยเขาได้คู่หนึ่งของเขาเนี่ย เห็นไหมคะ ปลาเบลอเบล่าเลย ปลาอะไรอ่ะ นู่น นู่น อือหือ บิ๊กไซส์มากเลย คุณเห็นไหมคะ อะไรนะ ช่อนอเมซอนปะเนี่ย ช่อนอเมซอนค่ะ แล้วก็จะมีปลาหางนกยูงเต็มอยู่ เนี่ย นี่ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย คุณไม่เห็นเขา อืม ช่อนอเมซอน เห็นไหมคะ ดำปึ๊ดเลย ตัวประมาณแปดสิบโลนั่นเนี่ย นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กลัวกล้องตกลงไป เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนค่ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้าใน นี่ ขอบคุณครับ